สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับ แม่ครัวสู่คู่สู่คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธที่ 27 พ.ศ. 2567 ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิสิ้นปีแล้ว ใกล้สิเฒ่าไปอีกปีหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้ย มาตามสัญญาพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ผู้ท่านได้เห็นคลิปก็มี ผู้เห็นคลิปแล้วก็มีเด้อ ปู่ 38 โทรมาหาแม่ครัวอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี้ อันปู่ 38 เพิ่นว่า <clears throat> ตัว 8558 ที่ลงไปให้ก่อนน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นบวกผิดเด้อพี่น้อง คันผู้ใดซื้อ 8558 ลอตเตอรี่เอาไปคืนได้ เอาเปลี่ยนเป็น 9009 เด้อ เพิ่นบอก ลืมแจ้งข่าวตัวล่ะ เมื่อคืนนี่โทรมาอีกแล้ว คันปู่โทรมาหาแม่ครัวยามใดแม่นโลดเด้อพี่น้องเด้อ แม่นคักๆ เห็นบ่ สูตร 338 นั่น งวดนี้ก็ตรงๆ ก็คือ 09 พี่น้อง ผู้เห็นคลิปไป เพิ่นฟันบนสองคู่ ฟันล่างตัวเดียวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งคลิปแม่ครัวปล่อยออกไปตั้งแต่ตี 5 พุ้น มื้อเช้านี่ เมื่อคืนเพิ่นโทรหาแม่ครัว คันสิปล่อยมันก็ดึกแล้ว 3 ทุ่ม เมื่อคืนนี่ คันเพิ่นโทรหาแม่ครัวยามใดออกยามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ พยายามติดตามปู่ 38 เอ้า มื้อนี้มีหยังตามสัญญา หวยซอง 5,000 สายสำโรง มาแล้วพี่น้อง มาแต่เมื่อคืนดึกๆ 4 ทุ่ม แม่ครัวก็เลยบ่ลงว่าดึกแล้ว อ่ะ ก็สิมาลงให้ตอนเช้าให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายังก็ยังพอดีถึงมื้อนัดหมายพอดี เพราะว่าวันที่ 27 เป็นมื้อนัดหมายกัน ก็ยังบ่ทันได้สายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สายหนองสำโรงเป็นหวยซอง 5,000 คือแม่ครัวเว้าเพิ่นสิโปรโมทให้เฮาอยู่ สาธุ อนุโมทนาบุญ <coughs> เพิ่นสิโปรโมทให้เฮาแค่สามงวด นี่คืองวดที่สอง จำไว้เด้อพี่น้อง นี่คืองวดที่สอง เพิ่นจะโปรโมทให้เฮาสามงวด เลขวิ่งตัวเดียว บนล่าง ไม่ปักหลัก สิอยู่ไสก็ตาม คือบนล่าง วิ่งตัวเดียว บ่เข้าบนกะเข้าล่าง บ่เข้าล่างกะเข้าบน ถ้าเข้าบน ถ้าวิ่งบนสิมีกำไรอยู่ก๊อกหนึ่ง ถ้าวิ่งล่างสิมีอยู่สองก๊อก คือบ่ขาดทุน เลขตัวเดียว เอา ไปเบิ่งตัวเลขนำกัน งวดนี้เพิ่นสิมาให้เฮาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกัน ว่าสายหนองสำโรง หรือว่าหวยซอง 5,000 ตัวเดียว สิเป็นตัวใด ไปเบิ่งพร้อมๆ กันพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง บางคนก็เห็น บางคนก็บ่ทันเห็นเด้อ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเป็นคลิปแรก งวดนี้สิเป็นคลิปสอง มาตามสัญญา หลายคนรอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขวิ่งตัวเดียวแม่นจังได๋ก็บ่ขาดทุน แม่นวิ่งล่างวิ่งบนก็บ่ขาดทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> ขอประทานอภัยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน สายวิ่งสายแล่นจับตามองดีๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลายคนขอเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนขอ หลายคนคอมเมนต์กันเข้ามา ว่าให้ฟ้าวลง เพราะว่ารอเลขวิ่งตัวเดียว เอา ผู้ใดสั่งจอง เดี๋ยวแม่ครัวขอคั่นรายการจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสั่งจองเหรียญหลวงปู่ทวดกับพระสีวลี เดี๋ยวมื้อใดแม่ครัวไปส่ง แม่ครัวก็จะแจ้งไปทางช่องอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้เปิดดวง ฟ้าวเข้ามา หลังจากนี้แล้ว หลังจากมื้อนี้ไปหามื้อวันที่ 29 30 ประมาณวันที่ 29 30 พี่น้อง แม่ครัวสิไปเปิดดวงอีกเทื่อหนึ่ง อ่ะ ผู้ใดยังบ่ทันเปิดดวง หรือว่ายังบ่ทันได้จองเหรียญหลวงปู่ทวดกับพระศรีวลี พระศรีวลีก็มีพี่น้อง ท้าวเวสสุวรรณก็มี ถ้าผู้ใดจะจองท้าวเวสสุวรรณกับหลวงปู่ทวดกะคู่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จองหนึ่งชุดต่อเปิดดวงฟรีหนึ่งรายชื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หรือจะเอาพระศรีวลีกับหลวงปู่ทวด ชุดหนึ่งกะทอกันพี่น้อง แต่ว่าสิบ่เป็นสามชิ้น เอฟซีบางคนเข้าใจว่าเป็นสามชิ้น บ่แม่นค่ะ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณกับพระศรีวลีจะมาควบคู่กับพระศรีวลีกับหลวงปู่ทวดจังซี่ ถ้าผู้ใดเอาพระศรีวลีกับหลวงปู่ทวดกะคู่หนึ่ง ถ้าผู้ใดจะเอาท้าวเวสสุวรรณกับหลวงปู่ทวดอีกกะคู่หนึ่ง ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ สายโดนบ่ได้ หนังกลางแปลง เลขวิ่งเลขแล่น ฟันให้ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างตัวเดียว วิ่งให้ตัวเดียวเลยพี่น้อง จะส้นกันกับของไผแน่ เอ้า ส้นกันกับของผู้ใดแน่ มักบ่ มักแบบในใจบ่ หลายๆ อาจารย์ที่ให้มา หลายๆ อาจารย์ที่ชนกัน หลายๆ อาจารย์ที่คิดไว้ในใจว่า เอฟซีบางคนก็คิดไว้ในใจว่า ถืกตัวมักแล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอ้า หวยซอง 5,000 สายสำโรง วิ่งบนล่างตัวเดียว แม่ครัวเคยบอกไว้ว่า วิ่งตัวเดียว บ่เสีย บ่เสียหยัง ถ้าถูกบนมีอยู่ก๊อกหนึ่ง มีกำไรอยู่ก๊อกหนึ่ง ถ้าถูกล่างมีกำไรอยู่สองก๊อกพี่น้อง สำหรับเลขวิ่ง สายวิ่ง สายนักเลง สายใจใหญ่ สายนักคู่ต่อสู้ที่แท้จริงคือสายวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นักคู่ต่อสู้ที่แท้จริงคือสายวิ่ง เพิ่นว่า เอา ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้พิจารณาก่อนทุกครั้ง ที่จะไปลงทุน ไปจับสลากที่ติดเก้าไว้เด้อพี่น้องเด้อ ไปจับสลากที่ติดเก้าไว้ สิเป็นเก้าหยังก็ตาม ถ้ามีเก้า มั่นใจได้เลย เพราะว่าสายหนองสำโรงฟันให้ 9 ตัวเดียว อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับสายหนองสำโรง คลิปต่อไปสิเป็นสูตรของแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรที่เดินยาวๆ 50 60 งวด โอ้ย งวดลงงวดบ่ลงก็สิแม่นหยังติ หาลางเทื่อก็ลืม หาลางเทื่อก็บ่ได้ลง ลงของอาจารย์อื่นๆ แล้วก็ลืมของเจ้าของก็เบิดคลิปไปซื่อๆ พี่น้อง เอา รอบนี้แม่ครัวจะลงให้เนาะค่ะพี่น้อง เอา แคปหน้าจอสำหรับสายหนองสำโรง วิ่งบนล่างตัวเดียวไม่ปักหลัก อ่ะ ให้พี่น้องโชคดีกับสายวิ่งสายแล่นสายรูดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า เอา มักชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ